วันนี้ ขอสันอยู่หนึ่งข้อนะครับ เบะปากได้แต่อย่าแรง ขอให้ทุกคนช่วยกัน save กันเนาะ ใช่ไหมเออ เพราะว่า <laughs> ที่บอกให้รู้ว่าฉันเคยรักใครมาก่อน อะไร มันเป็นมุมกล้องครับ เพราะว่า ทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการแสดงหรือ acting ทุกอย่าง มันเป็นมุมกล้องที่เราอยากถ่ายทอดออกไป
ไม่ไม่ใช่ครับต้องพูดอย่างนี้เอ่อทุกวันนี้อย่าไปเชื่ออะไรในอินเทอร์เน็ตเยอะไอ Chat จี พี ที มันเยอะ เอ ไอ มันเยอะทุกวันนี้
เออ เอ ไอ มันเยอะ ไอ้พวก เอ ไอ มันอาจจะเป็นมุมที่มันหลอกตาเราขึ้นมา อะไร เอามามามา เออเออ มันเป็นอีกหนึ่งการแสดงที่ เราตั้งใจทำ <laughs> แต่แบบว่า เวลาจะจะมีฉากมีมีฉาก มีฉาก เอ็น ซี ทีไรแล้วก็คิดถึงหน้า พี่ๆแฟนคลับแบบโอ้โห มันจริงๆเลยจริงๆไม่อยากทำแบบ ซีรีส์มันไม่จำเป็นต้องมีฉาก เอ็น ซี ได้หรือเปล่าครับผมบอกเขาไปอย่างนี้ ฮะ อ๋อ ถ้าเป็น เอ็น ซี เขาให้ได้แค่เทคเดียวครับ เทคเดียวผู้กำกับสั่งคัด เล่นไหม ผมบอกว่าพอยคุณคืออะไร พอยคุณ พอยคุณไม่ได้จริงจังขนาดนี้ คัด เออคัดก็คือคัดครับแล้วก็ไม่เล่นฉากนั้นอีกครับ ให้ทุกคนเชื่อใจและไว้ใจได้ครับ เพราะถึงหน้าตาอาจจะดูกระล่อนปิ้นป้อนไปหน่อย แต่บอกไว้เลยว่า ไม่เคยเจ้าชู้เลย แต่ character มันแค่เป็นเปรียบเสมือนคนเจ้าชู้ฮะ
ดู ดูดู pilot ทุกอันแบบทุกฉากมาแล้วเนี่ย ฉาก love scene นี่เหมือนจะเล่นเอาหน้าตลาดเลยนะ
อันนั้นตลาดคืออะไร ฮะ เอารางวัลซ้อมแล้ว ซ้อมแบบเอาฉากตรงนั้นไปให้เขาเปิดรับรางวัล อะไรนะครับ <laughs> Water ครับมันก็แค่เป็นอีกส่วนหนึ่งของในมุมซีรีส์ครับยังไงก็ฝากติดตามซีรีส์ของผมด้วยนะครับ ค่อยๆค่อยๆรักน้อยๆแต่อย่าเพิ่งเบะปากใส่กันเลยครับ ทุกคนต้องรักกัน อะไรนะครับ ทุบทีวีทิ้งอย่าเพิ่งทุบยังไม่ on air เลย
นี่นี่แค่ pilot นะ หน้า feed พี่นี่เหมือนเขาทะเลาะกับผัวมาทั้งหมด ไม่รู้เป็นอะไรกัน
เออ นี่ก็งงเหมือนกัน
เออ
ทีแรกเราก็ไม่กล้าดู pilot เยอะเราก็เขินๆอยู่เหมือนกัน แต่พอแต่พอไปหน้า feed เท่านั้นแหละ เหมือนทุกคนเอา pilot มารวมกัน เออ แต่ก็อีกหนึ่งอีกหนึ่งก้าวของปายนะครับ ยังไงก็ เบะปากได้แต่อย่าอย่าเบะปากใส่กันแรงเนาะ รักกันครับ ถ้าไม่ไม่ ไม่มีใครรักผมก็ไม่มีคนรักผมแล้วนะครับ <coughs>